สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลูกอ่อนรีวิวนะคะ ก็มารีวิวแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับลูกเป็นส่าไข้นะคะ หรือว่าเป็นหัดดอกกุหลาบนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ออยก็ขอฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ลูกอ่อนรีวิวด้วยนะคะ ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน TikTok นะคะ ออยก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ออยก็จะมาแชร์ประสบการณ์ลูกเป็นส่าไข้หรือว่าเป็นหัดดอกกุหลาบนะคะ ก็อาการที่เบื้องต้นนะคะ ที่ลูกของออยเป็นนะคะ ก็ลูกของออยก็จะมีอาการซึมๆ ไม่ได้สดใสร่าเริงนะคะ แล้วก็มีอาการเบื่ออาหาร ถ่ายเหลวเป็นน้ำนะคะ แล้วก็เป็นผื่นนะคะ เป็นผื่นแดงๆนะคะ เป็นตรงด้านหน้าแล้วก็เป็นด้านหลังนะคะ ตอนนั้นแขนขาแล้วก็ใบหน้าเนี่ยก็คือยังไม่ได้เป็นตุ่มเป็นผื่นขึ้นมานะคะ โอยก็เลยพาน้องเนี่ยไปหาหมออยู่ที่คลินิกนะคะ ก็หลังจากที่ไปหาคุณหมอนะคะ คุณหมอก็บอกว่าน้องเป็นส่าไข้หรือว่าเป็นหัดดอกกุหลาบนะคะ ก็จะมีอาการลักษณะคล้ายๆกับเป็นอีสุกอีใส คุณหมอเปรียบเทียบแบบนี้ คุณหมอบอกว่าให้หลีกเลี่ยงการที่จะให้เด็กเนี่ยไปสัมผัสกับเด็กคนอื่นนะคะ ก็คือให้น้องเนี่ยอยู่บริเวณที่อยู่แต่ในบ้านเท่านั้นนะคะ ห้ามไปเล่นหรือว่าห้ามไปสุงสิงกับเด็กคนอื่นนะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะแพร่เชื้อได้นะคะ ทางการสัมผัสนี่คุณหมอบอกมา ก็หลังจากนั้นนะคะ ก็กลับบ้าน ที่คุณหมอแนะนำให้ทำเป็นอันดับแรกนะคะ คุณหมอบอกว่าให้เราเนี่ยเช็ดตัวของน้องเนี่ยให้ไข้ลดมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ออยก็ใช้วิธีในการอาบน้ำให้ลูกนะคะ แล้วก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับน้องนะคะ ถามว่าอาบน้ำได้ปกติไหม สระผมได้ปกติไหม ก็อาบน้ำแล้วก็สระผมได้ปกตินะคะ อันนี้เป็นการลดไข้ที่ดีนะคะ แล้วก็การเช็ดเนื้อเช็ดตัว ส่วนตัวแล้วออยทำยังไงนะคะ ออยใช้น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็บีบผิวมะกรูด บีบผิวมะกรูดด้วย แล้วก็บีบผิวของมะนาวด้วยนะคะ ก็คือให้ แล้วก็เช็ดตามตัวนะคะ ตามซอกคอ แล้วก็ตามข้อพับต่างๆนะคะ เป็นการลดไข้ที่ดีนะคะ แล้ว ที่ลดไข้ที่ดีที่สุดก็คือจะต้อง อุณหภูมิเนี่ยต้องปกติที่สุดก็ประมาณ 35 36 องศาเนี่ยคือปกติ แต่ว่าถ้า 37 องศาเนี่ยก็คือคุณแม่เนี่ยต้องเช็ดให้น้องบ่อยๆนะคะ อย่าให้ไข้สูงนะคะ ก็คือเช็ดให้บ่อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ อดหลับอดนอนเราก็ต้องเช็ดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องมีอาการชัก การแปะแผ่นเจลนะคะ ไม่ได้ช่วยให้ลดไข้ได้นะคะ คุณแม่ต้องเช็ดตัวให้น้องนะคะ ตามข้อพับ ตามซอกคอ ตามเนื้อตามตัวเนี่ย ต้องเช็ดให้น้องแล้วก็กินยาที่คุณหมอให้มานะคะ ยาที่คุณหมอให้มาเนี่ยก็จะเป็นยาฆ่าเชื้อ แล้วก็เป็นยาลดไข้นะคะ แล้วก็ เราก็ กินยาตามที่คุณหมอได้บอกไว้นะคะ แล้วก็ เช็ดเนื้อเช็ดตัวของน้องนะคะ ลดไข้ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เพื่อ ป้องกันไม่ให้น้องมีอาการชักได้นะคะ เพราะว่าเด็กเนี่ยมันจะมีอาการชักได้ง่ายนะคะ จากส่วนตัวของออยเนี่ย คือออยเห็นหลานของออยเนี่ย เขามีอาการชักเพราะว่า ไม่ได้เช็ดตัวให้เขาบ่อยๆ ออยก็เลยเอาประสบการณ์นั้นก็คือเอามา ประยุกต์ใช้กับลูกของออยเอง ก็คือออยก็ เช็ดเนื้อเช็ดตัวของเขาเนี่ยเท่าที่ออยจะทำได้เนี่ย ก็คือเช็ดด้วยน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็บีบผิวของมะนาวลงไปนะคะ แล้วก็บีบผิวของมะกรูดลงไปนะคะ แล้วก็เช็ดตามเนื้อตามตัว แล้วก็ จนกว่าไข้จะลดนะคะ เราก็เป็นการป้องกันลูกของเราไว้ก่อน ก็ หลังจากนั้นนะคะ พอผ่านไปประมาณ วันสองวันเนี่ย พอไข้ของน้องลดนะคะ ผื่นเนี่ย ผื่นของส่าไข้หรือว่าหัดดอกกุหลาบเนี่ย มันจะ ค่อยๆออกมาเรื่อยๆนะคะ คุณแม่ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็คือมันเป็นอาการ เหมือนกับอีสุกอีใสเลยนะคะ ก็คือผื่นจะออกตามเนื้อตามตัวตามหน้าตามหลังนะคะ ก็คือเราไม่ต้องตกใจ เราก็ให้น้องกินยาฆ่าเชื้อไป แล้วก็กินยาลดไข้ไปนะคะ จนกว่าจะหายนะคะ พอหายแล้วนะคะ น้องก็จะมีอาการที่สดใสร่าเริงแจ่มใสเหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้ออยก็ขอฝากเป็น กำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ คือถ้าสมมติว่าเห็นอาการน้องถ่ายเหลวปุ๊บนะคะ ถ่ายเหลวประมาณ 4-5 ครั้ง 6 ครั้งเนี่ย แล้วก็น้องมีอาการผื่นออก เต็มเนื้อเต็มตัวนะคะ เต็มหน้าเต็มตานะคะ แล้วก็ มีอาการซึมๆนะคะ เบื่ออาหารอย่างเงี้ย แล้ว ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยรีบไปหาคุณหมอเลยนะคะ เพื่อจะให้คุณหมอนะวินิจฉัยว่าน้องเป็นส่าไข้หรือว่าเป็นหัดดอกกุหลาบหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถามว่า อาการเนี่ยเหมือนอะไร อาการเนี่ยส่วนตัวของออย ออยคิดว่า เป็นคล้ายๆกับ อีสุกอีใสเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องลดไข้น้องให้ได้ก่อนนะคะ การลดไข้น้องที่ดีที่สุดก็คือการจับน้องอาบน้ำ สระผมได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวของน้องเนี่ยก็ใช้น้ำมะนาวในการเช็ดตัว นะคะ มันก็จะช่วยลดไข้ได้ดีนะคะ ทำเท่าที่เราจะทำได้ ก็คือเช็ดบ่อยๆยิ่งดีนะคะ อย่าให้ไข้สูงนะคะคุณแม่ ถ้าไข้สูงเมื่อไหร่นะคะ น้องจะมีอาการชักนะคะ แล้วเราก็จะเอ๋อเลย เราจะทำอะไรไม่ถูกนะคะ จากประสบการณ์ที่ออยเลี้ยงหลานมาแล้วหลานชักเนี่ยออยทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ ไปไม่เป็นเลยนะคะ ก็ออยก็หวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ แล้วก็ต่อพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็ขอฝาก เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าสมมุติว่าน้องเป็นนะคะ ก็สามารถที่จะแสดงความเห็นหรือว่า สามารถที่จะ ทักมาปรึกษาไว้ได้นะคะ ออยก็เต็มใจที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำได้นะคะ จากส่วนตัวของออยเองที่น้องเขาเป็นส่าไข้หรือว่าเป็นหัดดอกกุหลาบนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ออยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ